As we welcome our visitors, Manchester United
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับมาต่อกันที่ part ที่2 นะเราอยู่ในเกม FIFA22 Career Mode นะฮะ
and your Southampton.
วันนี้ ครับเซาท์แฮมป์ตันครับ
Here's how Southampton line up.
เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
Number 35, Jan Bednarek. Number 22, Mohamed Salisu. Number 2, Kyle Walker-Peters. Number 32, Theo Walcott.
มาดูบรรยากาศครับนี่ครับ
Number 8,
ก่อนลงสนามนะ
James Ward-Prowse.
เหมือนในทีวีเลยครับ
Number 6, Oriol Romeu. Number 11,
อันนี้เป็นเกมนัดที่2นะฮะ
Nathan Redmond.
หลังจาก part ที่แล้วเราเล่นนัดแรกกันไปแล้วครับ
And number 9,
ที่เจอกับลีดยูไนเต็ดนะฮะ
Adam Armstrong.
นี่ครับเจมส์วอชเพามาดูเศษผู้เล่นตัวจริงของเซาท์แฮมป์ตันครับผู้รักษาประตูเป็นสเตฟานออเตกากองหลัง4คนครับเปโรเบรนาเดซาลิซูกายวอลเกอร์ปีเตอร์ กองกลาง4คนครับวอลคอร์ดเจมส์วอร์ดเพาโรมิอูนาธานเรดมอนกองหน้าครับอดัมอาร์มสตรองจับคู่กับสกามาก้าครับสกามาก้านี่ถูกซื้อตัวมาครับเพราะว่าเชียร์ดัมนี่ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแต่วันนี้มีชื่อเป็นตัวสำรองด้วยขณะที่แมนยูครับผู้รักษาประตูเป็นดาวิดเดเคอากองหลังมีดาโลวารานตอเรสลูกชอ กองกลาง5คนครับ แม็กโทมิเนโบเวนป็อกบาบูโน่เฟร์นันเดสจาดอนเซนโชและหน้าเป้าคนเดียวครับคริสเตียโนโรนัลโดฮะ มาในระบบ 4-1-4-1 ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฮะ
Thank you, St Mary's Stadium.
เปาตอเรส ยังคงจับคู่กับลาเฟลวารานอยู่ครับและเริ่มเกมฮะ
Enjoy the game.
เซาท์แฮมป์ตันเสื้อสีแดงครับบุกจากซ้ายไปขวาบอลอยู่ที่เบนาเดก ให้มาที่อาร์มสตรอง วอร์ดเพาชิปมาลูกนี้ให้วอลคอต กลับไปที่วอร์ดเพาเบิร์นมาลูกนี้วอลคอตครับได้โยนแต่ว่าติดดาโล แมนยูจะโต้กลับนะจาร์ลอตโบเวนให้มาที่ป็อกบาชิปข้ามหัวกองหลังมาอยู่ที่โรนัลโดโอกาสแรกของแมนยูได้ยิง อย่างติดผู้รักษาประตูของเซาท์แฮมป์ตันฮะ นี่ครับแบรนดอนเบนฮะผู้จัดการทีมของแมนยู นาทีที่3เท่านั้นครับ แมนยูเกือบได้ประตูขึ้นนำและได้มงอีกครั้งหนึ่งครับคราวนี้ เปาตอเรสฮะ ยังไม่เข้ากรอบฮะ ตัดมาที่นาทีที่12ฮะเป็นโอกาสของเซาท์แฮมป์ตันบ้างบอลอยู่ที่อดัมอาร์มสตรอง ให้มาสกามาแก้วอร์ดเพาเลดมอนสกามาก้าได้ยิง ยังติดดาวิดเดเคอาครับ super save ครั้งแรกครับของ ดาวิดเดเคอาโอ้จ่อๆเนี่ยดูว่า ปฏิกิริยาแกเซฟด้วยมือซ้ายฮะ เกือบขึ้นนำครับเซาท์แฮมป์ตัน และได้เตะมุมครับเจมส์วอร์ดเพาโยนโขมาลูกนี้ บอลยังอยู่กับป็อกบา ให้มาที่โรนัลโดแมนยูจะโต้กลับ โรนัลโดให้มาซานโชกลับไปที่คริสเตียโนโรนัลโดอีกครั้งหนึ่งโรนัลโดหลุดแล้วยิงลูกนี้ก็ยังติดออเตก้าครับ ก็เป็นโอกาสลุ้นอีกครั้งหนึ่งครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ดูจังหวะนี้ครับลูกเตะมุมของบรูโน่เฟร์นันเดสบรูโน่โยนโค้งมาเข้าหัวโรนัลโดก็ยังปัดไว้ได้ครับ ครับตัดมาที่นาทีที่ 31 แม็กโทมิเน่ ออกมาทางซ้ายที่ลุคชอ แม็กโทมิเน่บรูโน่ได้ยิงก็ติดออเตก้าซ้ำตรงนี้ชนเสาปอกบาซ้ำก็ชนเสาอีกครับโอ้โห เสาสองเด้งเลยแล้วมาที่บุกของเซาท์แฮมป์ตันบ้างครับ บอลอยู่ที่สกามาก้าให้มาที่วอลคอต สกามาก้าอาร์มสตรองยิงลูกนี้ก็ตรงตัวของดาวิดเดเคีย ไม่เข้าได้ไงครับเนี่ย ยังมาอีกครั้งหนึ่งนาทีที่ 41 อาดัมอาร์มสตรอง ได้ยิงครับแม่เดเคียก็ปัดออกไป ขึ้นเกมมาบ้างครับแมนยูป็อกบา ให้มาทางขวาที่จาร์ลอตโบเวน โบเวนตัดเข้ามา ป็อกบาให้มาบูโน่ยิงลูกนี้แล้ว นำมาดีครับ1-0นะแม่ ผลจะได้ก็ได้ง่ายๆครับการต่อเกมขึ้นมาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับและจบที่บรูโน่แฟร์นันเดสนะ นี่ครับการต่อบอลของแมนยูครับ ป็อกบาแทงทะลุช่องมาบรูโน่ไม่จับเลยครับยิงด้วยซ้ายออเตก้าหมดสิทธิ์เซฟครับ ก็เป็นจังหวะต่อเนื่องจากที่เซาท์แฮมป์ตันควรจะได้ประตูจากอดัมอาร์มสตรองครับแต่ว่ายิงไปตรงตัวของดาบิดเดเคอานั่นเองฮะ มาดูครึ่งหลังครับ แมนยูยังบุกแล้วปอกบายิง ยิงไกลลูกนี้เกือบเป็นประตูฮะ ดูครับปอกบา สับด้วยขวาลูกพุ่งไปแต่ว่าไม่ผ่านมือออเตก้าครับบินไปปัดลูกนี้สวยงามฮะ แมนยูยังมาต่อนาทีที่ 55 แม็กโทมิเน่ตักมาให้กับโรนัลโดต้องยิงเองแล้วก็ยังติดออเตก้าอยู่ครับแม่ เซฟอุตลุดนะ ยังแค่ 1-0 เท่านั้นครับสำหรับ แมนยู บรูโน่มาอีกครั้งหนึ่งครับ แทงทะลุช่องมาให้กับโรนัลโด โรนัลโด ให้มาที่บรูโน่แล้วจบที่ซานโชครับเป็นประตูครับ โอ้โห ยิงแสกหน้าครับ 2 นัด 2 ประตูไปแล้วครับ จาดอนซานโช ฟอร์มยังคงฮอตต่อเนื่องครับ กับการย้ายมาอยู่กับแมนยู ก็เล่นทางซ้ายครับ วันนี้ได้โอกาสลงแทนแรดฟอร์ด บรูโน่ครับจ่าย1แล้วก็ ยิง1ไปแล้วครับในเกมนี้ นี่ครับซานโชอัดด้วยซ้ายแสกหน้าเข้าไปเลย แล้วแมนยูพักผู้เล่นนะครับโรนัลโดถูกถอดออกส่งเชดำลงมานาทีที่ 77 นะฮะ
Number 9,
นี่ครับเด็กเก่าเซาท์แฮมป์ตันครับ เดี๋ยวจะดูครับว่าจะได้ยิงหรือเปล่า มาดูนาทีที่ 79 เชียร์ดำได้หมุนรอบนึงแล้วยิง ไม่ผ่านครับ นี่ครับโอกาสลงสนามครั้งแรกของเชียร์ดำครับเจอกับทีมเก่าตัวเอง มาดูที่เซาท์แฮมป์ตัน บอลอยู่ที่เพอร์โล เพอร์โลที่ยิงก็เดเคอาก็ยังเซฟไว้ได้ ดูครับยิงปั่นด้วยซ้ายไม่ผ่านมือดาวิดเดเคอา เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บไปแล้วครับ บอลอยู่ที่ซานโชชีพไม้กับเชียร์ดำได้บอลเล่ลูกนี้แล้วก็เป็น3-0ครับ นาทีที่ 91 ไม่ดีใจครับ อันนี้กด L1 กับ O ครับ อันนี้ผม ทำเองนะ ถ้าดีใจแล้วกด L1O มันจะเป็นการ ไม่ดีใจครับ แสดงความเคารพต่อทีมเก่านี่ครับ ดูครับบอลเล่ลูกนี้ครับ เชียร์ดำ ลงมาเป็นตัวสำรองนัดแรกแล้วก็ยิงได้เลยครับ เชียร์ดำ ฝังเซาท์แฮมป์ตันครับ 3-0 ครับ แล้วก็จบเกมไปเลยครับ แมนยูครับบุกมาเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปที่ 3-0 นะ ได้ประตูจากบรูโน่ เฟอร์นันเดส จาดอนซานโช และจบที่เชียร์ดำนะ เดี๋ยวเราไปชมแมตช์ต่อไปกันได้เลยนะครับ แมนยูยังคงเป็นทีมเยือนอยู่นะครับ มากันที่บ้านของวูฟแฮมป์ตันครับ
Line up as follows.
ก็นัดนี้นี่มีเปลี่ยนตัวเยอะเลยทีเดียวครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะเห็นว่ามีแรดฟอร์ด ลินการ์ดนี่ครับ จอห์นนี่แว่นเนี่ยได้ลงมา รวมไปถึงทาริกแลมตี้แล้วก็พักบูโน่แฟร์นันด์ด้วยครับ
Number 9, Raul Jimenez.
And number 7, Pedro Neto.
เดี๋ยวก่อนเริ่มเกมนะเนี่ย ก็จะมีเด็กๆมา ยืนอยู่เนี่ยครับ อันนี้เล่นใน PlayStation 5 นะครับเพื่อนๆ มาดูเสร็จตัวผู้เล่นตัวจริงของวูฟแฮมตันครับ ผู้รักษาประตูเป็นโรเดซา กองหลัง 5 คนครับ เซเมโด เดนด็อกเกอร์ โคดี้ โบลี่ จอนนี่ 5-2-3 นะครับเนี่ย กองกลางรู้สึกจะมีเป็น มูตินโญ่กับสแตนซิล แล้วก็ข้างหน้าครับ ตินเซา เนโต และลาวูคิมิเนะนะฮะ ขณะที่แมนยูครับ 4-1-4-1 ผู้รักษาประตูยังคงเป็นดาวิดเดกากองหลังทาริกแรมตี้ จอนนี่แวน ปาอูตอเลส ลุคชอ กองกลางมีแม็กโทมิเน่ จาร์ลอตโบเวน ปอลป็อกบา ลินกาแรดฟอร์ด หน้าเป้ายังคงเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะ กัปตันทีมวันนี้ครับ สกอตต์แม็กโทมิเน่
Thank you for being Stadium.
จอนนี่แวนครับกลับมาสวม เสื้อแมนยูอีกครั้งหนึ่งครับ
Enjoy the game.
และเป็นนัดแรกของเขา รวมไปถึงทาริกแรมตี้นะฮะ วันนี้ได้โอกาสลงเป็นตัวจริงเลย มาเริ่มเกมครับ วูฟแฮมตันเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเกมครับบุกจากซ้ายไปขวา นาทีที่ 25 ครับแม่ เกมไม่ค่อยมีอะไรแต่ดูจังหวะนี้ก่อนครับ ลาวูกิมิเนส มาให้กับสแตนซิล สแตนซิลให้มาจอนนี่ สแตนซิลแทงมาคิมิเนสยิงลูกนี้เรียบร้อยไปเลยครับ วูฟแฮมตันเจ้าบ้านออกนำไปก่อนครับ 1-0 จากราอูลคิมิเนส น่าจะเป็นนาทีที่ 27 นะ จ่ายทะลุช่องครับ แล้วสุดท้าย เป็นราอูครับ นี่ครับดูครับ ต่อบอลกันอยู่ที่หน้าปากประตูของแมนยู แล้วสุดท้ายทะลุช่องครับ ลุคชอเอาไม่อยู่ฮะ ยิงผ่านมือดาบิดเดกาเข้าไป วูฟนำ 1-0 แล้วแมนยูจะโต้กลับมาลูกนี้ทาริกแลมตี้ ให้มาที่โรนัลโด แทงไปทางขวาที่จาร์ลอตโบเวนข้างในมีแรดฟอร์ดต่อปีโตโมงโอ้โห ยังคงเป็นโกเซซ่าครับ รับไว้ได้ แล้ววูฟมาบอกขอบ้างครับ ตินเซาโยนมาลูกนี้ โอ้โห ทาริกแลมตี้พลาดนะฮะ แต่ว่าเด็กยังช่วยเซฟไว้ได้ครับ ลูกโหม่งของเนโต้ครับ นี่ครับ แต่ว่ายังบินไปปัดฮะ แล้วก่อนหมดครึ่งแรกครับ แรดฟอร์ดให้มาที่โรนัลโดได้ยิงลูกนี้แล้วก็ตีเสมอครับ นาทีที่ 47 นะ โอ้โห ก็ยอดเยี่ยมครับ แมนยูตีเสมอได้ก่อนหมดครึ่งแรกนะฮะ จากการแอสซิสต์ของมาคัสแรดฟอร์ดนะ ดูอีกทีครับ อัดด้วยซ้ายครับ ความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆของคริสเตียโนโรนัลโดครับ โจเซ่ซาหมดสิทธิ์เซฟครับ มาเริ่มที่ครึ่งหลังครับนาทีที่ 67 แรดฟอร์ดพลาดเสียบอลนะ ลูเบนเนเวสตักมาทางซ้ายที่เนโต้ เนโต้รอเพื่อนอยู่ให้มาลาอูคิมิเนส คิมิเนสให้มาจอห์นนี่ กลับไปที่คีมิเนส คีมิเนสหลอกหนึ่งแล้วทะลุช่องมาเนโต้ยิงให้เป็นเนโต้ฮะ ใช่ครับเนโต้ครับ2-1ครับ วูฟแฮมตันออกนำอีกครั้งหนึ่งนะโอ้โห จากลูกโต้กลับฮะ ดูครับนี่ครับเล่นกันอยู่2คนแล้วสุดท้ายลาอูคิมิเนสหลอกลูกนี้โอ้โหเปาตอเรสเสียท่าฮะ และจบที่ เนโต้ครับ ยิงลูกนี้ลูกเลียดเข้าไปครับเสียบเสา
Number 7, Pedro Neto.
และเนโต้ถูกถอดออกเลยครับส่งวังฮีชานลงมา
Number 26,
นาทีที่ 77 ไปแล้วครับเนี่ย
Double substitution for Manchester United.
ขณะที่แมนยูส่งเชดำกับ เลกุลอนลงมา มาดูจังหวะนี้วังฮีชานลงมาได้ ยิงนะแต่ว่าติดเซฟแล้วเป็นเตะมุมเนลสันเซเมโดโยนลูกนี้โดนโหม่งทิ้งออกมาบอลยังไม่พ้นอันตรายมูตินโญ่ให้มาที่เซเมโด เซเมโด หลอกดูครับ เลี้ยงแหวกเข้าไปเอง แล้วบอลเลยมาที่โบลี่ยิงอัดด้วยซ้ายครับโอ้โห แมนยูโดนไปนะครับ เป็นวูฟแฮมตันครับ นำห่างไปเป็น3-1จากกองหลังครับเนี่ย วิลเฟรดโบลี่ แล้วเหลือเวลาไม่ถึง10นาทีให้แมนยูต้องยิงตามครับต้องยิงเพิ่มมาอีกลูกนึงก่อนครับตอนนี้นำห่างไป2ลูกในตอนนี้ ทำได้แค่เสมอครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับตอนนี้ มาครับนาทีที่ 84 จาร์ลอตโบเวน แทงทะลุช่องมาให้กับโรนัลโด โรนัลโดหนีกองหลังมาได้แล้วก็ยิงเองลูกนี้เอาแล้วครับ แมนยูไล่มาเป็น2-3นาทีที่ 85 ครับ เป็นความสามารถเฉพาะตัวของคริสเตียโนโรนัลโดอีกแล้วฮะ ก็ลุ้นแฮตทริกแล้วครับเนี่ย นี่ครับเอาไม่อยู่ครับสไลด์ลูกนี้ คราวนี้ยิงด้วยขวา โฮเซซาปิดเสาแรกไม่มิดพอนะ เอาครับแมนยูยังมีความหวังนาทีที่ 86 แล้วมาสู่ช่วงโอ้โหนี่ทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายครับโอกาสสุดท้ายของแมนยู เฟรดนะ เฟรดแทงมา แล้วเป็นจาร์ลอตโบเวนได้ยิงโอ้โห ยิงลูกนี้แสกหน้าแล้วตีเสมอเป็น3-3ครับแมนยูโอ้โหดูครับนี่ครับดูครับดูฉากครับ ผู้จัดการทีมกับตัวสำรองลงมาดีใจครับ แมนยูยังไม่ตายครับยังขอแบ่งแต้มครับดูครับ จาร์ลอตโบเว่นครับยิงลูกนี้อัด เช็ดขานเข้าไปครับ อัดด้วยซ้ายครับฟอร์มดีต่อเนื่องครับจาร์ลอตโบเว่น นี่ครับดูครับ แบรนดอนเบนดีใจครับแล้วน่าจะแบ่งแต้มครับ ประตูแรกในสีเสื้อแมนยูครับจาร์ลอตโบเว่น นะแบ่งแต้มกันไปครับวูฟแฮมตันกับแมนยูนี่ครับจบเกมไปเลยครับ ก็ยังดีครับยังได้1คะแนนครับแมนยู3นัดมี7แต้มนะ แล้วเราต้องมาซื้อตัวเลยครับผ่านไปนี่ เกมนี้ทำให้เห็นว่าเรายังขาดกองกลางตัวรุกอยู่ ก็มาขอซื้อฟอร์เรียงเวิร์นะฮะ กองกลางดาวรุ่งทีมชาติเยอรมันนะ65ล้านปอนด์ฮะ ไม่น่ามีปัญหาครับสำหรับฟอร์เรียงเวิร์ดเรียบร้อยฮะ ก็มาเป็นอะไรแทนบรูโน่ เฟอร์นันเดสนี่แหละครับฟอร์เรียงเวิร์ด เจ้าหนูมหัศจรรย์ของเยอรมันเนี่ย ก็เป็นนักเตะ rotation ไปก่อนนะสำหรับฟอร์เรียงเวิร์ด เซ็นสัญญา4ปีนะครับ แล้วก็ไม่มีค่าฉีกสัญญา ส่วนค่าเหนื่อยเราให้ไปที่ 70,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ เรียบร้อยครับฟอร์เรียงเวิร์ด ย้ายมาอยู่กับแมนยูฮะ และอีกหนึ่งคนเซอร์ไพรส์ครับเราจะขายมาคัสแรดฟอร์ดและ ซื้อ เมสันเมาส์นี่ครับ ขอซื้อเมสันเมาส์ โดยแลกตัวกับมาคัสแรดฟอร์ด โดยเราจะบวกเงินให้กับ เชลซี 20 ล้านปอนด์ เรียบร้อยครับเมสันเมาส์ นี่ครับดูค่าพลังเมสันเมาส์ อยู่ที่การเจรจาตกลงส่วนตัวกับนักเตะแล้วครับมากันที่นี่ครับ ภัตตาคารอาหารสุดหรู เจรจากันหน่อยกับเมสันเมาส์ ให้เป็น crucial ไปเลยครับนักเตะที่ขาดไม่ได้ของทีมนะฮะ ซึ่งเมาส์ก็ happy ครับเซ็นสัญญา4 ปี พยายามเซ็นนี่ฮะนักเตะอังกฤษ ไม่มีค่าฉีกสัญญาของเดิมได้อยู่ 105,000 ปอนด์เราให้ 130,000 ปอนด์ไปเลยฮะ เรียบร้อยครับเมสันเมาส์ และแรดฟอร์ดย้ายไปอยู่กับเชลซีนะครับ กลับมาดูที่พรีเมียร์ลีกครับ มาที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับแมนยูเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนะ นักเตะตัวชุดใหญ่ก็กลับมาลงสนามครับเหมือนจะเห็นเลกูลอนด้วยวันนี้มีโอกาสลงก่อนลุคชอและนี่ครับเมสันเมาส์ครับใส่เบอร์ 10วันนี้ได้ลง นี่ครับจะประสานงานคู่กับซานโชบรูโน่ แฟร์นันเดสแล้วก็โรนัลโดเนี่ยฮะ และนี่คือนักเตะของนิวคาสเซิลครับ ในยุคของเอ็ดดี้ฮาว เดี๋ยวเรามาดูเศษผู้เล่นตัวจริงของแมนยูกันก่อนนะผู้รักษาประตูดาวิดเดเคอา กองหลัง4คนดิโก้ดาโลวาราฟาเอลวารานเปาตอเรส เซจิโอเลกุลอน กองกลางครับ5คนแม็กโทมิเน่โบเวนเมาส์บรูโน่ ฟาร์นันเดสจาดอนซานโชและหน้าเป้าครับคริสเตียโนโรนัลโดฮะ มีชุดใหญ่เต็มสูบครับขณะที่นิวคาสเซิลครับ มาในระบบ 4-5-1 ผู้รักษาประตูเป็นคานดาโลกองหลังมีทิปเปียมีน่าลาเซลแมตทาเกตกองกลาง5คนครับฮังเคลวอนโจวิลล็อกจอนโจเชเวียมิเกอัลเมลอนแซงแม็กซิแมงและหน้าเป้าครับคาลัมวิลสัน คาดาโลผู้รักษาประตูได้ลง ก่อนที่จะถึงดูบาฟก้านะครับเนี่ยในเกม ให้เป็นคาดาโลเป็นตัวจริงนะฮะ แมนยูต้องการ3แต้มครับในเกมนี้แล้วเป็นนิวคาสเซิลเป็นฝ่ายเคลียร์เริ่มเกมก่อนนะฮะ บุกจากขวาไปซ้าย บอลมาที่ฮังเคียววอน ฮังเคียววอนได้โอ้โหหลบมา แล้วยังไงครับเนี่ย ให้มาดูนี้วิลสันยิงก็ยังติดเซฟของดาวิดเดเคีย แล้วบอลยังไม่ไปไหนยิงอีกทีก็เดเคียก็ยังเซฟครับ เกือบไปครับแมนยู มาดูการ บุกของแมนยูบ้างเมสันเมาส์ได้โอกาสสับไกลลูกนี้โอ้โหชนคานสนั่นครับโอกาสแรกของเมสันเมาส์แล้วเกือบเป็นประตูเลยครับในสีเสื้อของแมนยูซะด้วย เบอร์10คนใหม่ครับ ยิงลูกนี้ มาที่วิลสันแซงแม็กซิแมง มิเกลอเมรอนแล้วโอ้โหไม่เข้าอีกครับ super save แมนยูมาบ้างเมาส์มงลูกนี้โอ้โหก็ข้ามคานไปนิดเดียวครับ มาดูนาทีที่36ลาเฟลวาราน ให้มาที่ซานโชซานโชหลบมาลูกนี้สวยเหลือเกินแล้วชิปมาให้โรนัลโดมงเรียบร้อยครับ คาดาโลปัดไม่อยู่ครับ แมนยูขึ้นนำ1-0จากคริสเตียโนโรนัลโด ดูครับลีลาของซานโชครับได้แอสซิสต์1ฮะ1แล้วเป็นโรนัลโดอีกแล้วฮะยิงลูกนี้ปัดไม่ออกครับคันดาโล เซ็งเลยครับเอ็ดดี้ฮาว มาที่ครึ่งหลังกันแล้วครับบรูโน่เฟอร์นันเดสให้มาจาดอนซานโชซานโชหักเข้ามาแล้วปั่นลูกนี้ไม่เข้ากรอบ แล้วนิวคาสเซิลมาบ้างได้โหม่งลูกนี้ก็เคลียร์ทิ้งออกไปไหม อย่างได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ แซงแม็กซิแมง โยนโค้งมาลูกนี้บอลยังไม่ขาดแม็กซิแมงคืนมาให้วิลล็อก วิลล็อกยิงลูกนี้ดาวิดดิกาก็ยังเซฟครับแหมเป็นช่วงนาทีทองของนิวคาสเซิลนะ แล้ววิลล็อกถอดออกไปแล้วครับเปลี่ยนตัว เตะมุมครั้งที่3แซงแม็กซิแมงโยนลูกนี้บอลโดนมงออกมา แล้วยังเคลียร์ไม่พ้นครับดาโลพลาดซะแล้วบอลอยู่ที่ทิปเปีย มีน่าทิปเปียแทงมากลับไปที่ทิปเปีย วิลสันแล้วเป็นทิปเปียอัดด้วยซ้ายโอ้โหลูกนี้สวยงามมากๆครับคีรันทิปเปีย อัดด้วยซ้ายเข้าไปลูกนี้ ดาวิดดิกาหมดสิทธิ์ครับยิงสวยจริงๆครับ ก็เติมขึ้นมาจากลูกเตะมุมแล้วยังไม่ลงครับแล้ววิลสันคืนมาเล่นกัน2คนนี่ครับ โอ้โหยิงลูกนี้ สุดๆครับคีรันทิปเปีย วางเท้ายิงลูกนี้สวยงามมากๆ เอาครับ1-1แมนยูบอกบุกมาบ้างครับนาทีที่58จาดอนซานโชวน1รอบแล้วไม่ได้มง บูโน่ แล้วเป็นโรนัลโดครับตวัดยิงก็ยังติดคาดาโล ดูครับ ยิงตรงนี้ยิงยากครับ เดี๋ยวนิวคาสเซิลมาบ้าง ฮันเคียวอนฮันเคียวอนสุดเส้นหลังแล้วยังไงตวัดมาลูกนี้แซงแม็กซี่แมง ไม่ผ่านเดเคียเหมือนกัน ดิโกดาโล โรนัลโดโรนัลโดดึงหลอกแล้วยิงก็ยังไม่ผ่านคาดาโลอีกครั้งหนึ่งครับ
Number 8, Jarrod Bowen.
แล้วโบเว่ นถูกถอดออกครับ
And number 3, Reguilon. Coming onto the pitch,
รวมไปถึงบรูโน่ครับ
number 6,
ส่งแม็กอารอนลงมา แล้วก็พอปักบาครับ แล้วอยู่ช่วงทดเวลาครับจะหมดเวลาอยู่ครับเนี่ยทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 93 โอกาสสุดท้ายของแมนยูครับฟอร์เรียนเวิร์ดมีโอกาสลงมาเป็นตัวสำรองดาโล มาที่เวิร์ดเวิร์ดกลับไปที่ดาโลดาโลเอายังไงไม่ยิงแล้วใจมาโรนัลโดโอ้โห แมนยูยังคงฆ่าไม่ตาย2แมตช์รวดครับแล้วนัดนี้3แต้มครับ โรนัลโดเป็นฮีโร่อีกครั้งหนึ่งครับ สุดยอดครับแมนยู นิวคาสเซิลเนี่ย อุดมาตั้งนานครับโดนจนได้ครับจังหวะนี้ ดาโลครับให้มาโรนัลโด การประสานงานของโปรตุเกสครับ เรียบร้อยฮะ สะใจครับคริสเตียโนโรนัลโดกำลังเป็นฮีโร่ครับให้แมนยูคว้า3แต้มครับ6ประตูใน4แมตช์ แล้วก็หมดเวลาไปเลยครับโอ้โหแมนยูเอาชนะนิวคาสเซิลไปครับ2-1ครับ ก็ part นี้ครับขอตัวลากันไปก่อนครับหากเพื่อนๆชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าจะกดแชร์ด้วยก็ได้ครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ